จะไปส่ง sexy jutsu นอ
Tilu eta terangkanlah,
Tung tang tung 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 tung tang tung
eta terangkanlah, eta jiwa yang berkabung,
tung tang tung tung tang tung tung ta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 ng tung tung tang tung.
ampunilah.
เราก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ใน แอดออนที่มีชื่อว่านารูโตะนั่นเองนะครับผมก็แอดออนของส่วนตัวนี้ผมก็จะมีส่วนของทุกอย่างครับผมกับทุกอย่างครับผมเป็นส่วนของ ห้าดี ครับผมคล้ายๆเจ้าโต๊ะคราฟนี้เลยครับผมนี่เป็นไง ห้าดี ครับผมแล้วก็ส่วนบนบนหัวผมนี้ผมไม่เกี่ยวครับผม นี่สิ่งที่อยู่บนหัวผมผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับผมก็สามารถย้อนไปดูได้ครับผมเป็นส่วนของเออ แอดออนผ้าคลุมอะไรนั่นแหละเออผมโอเคก็มันใส่ได้ครับผมแล้วก็มีเอฟเฟกต์ไว้ด้วยเออ ถ้าอยากได้ผมก็ไปหาดูคลิปเก่าครับผมโอเคนี่ผมนี่ส่วนของพวกนินจาก็จะประมาณนี้ผมนี่ ผมก็มีความเป็น ห้าดี ครับผมคล้ายๆกับเออคิบะเลยผมหน้ามันไม่คล้ายๆเลยนี่เป็นส่วนของเก้าอี้ครับผมไม่ใช่เก้าอี้สิเออโต๊ะคราฟครับผมแล้วก็มีส่วนของ lucky block ครับผมผมไม่รู้ว่าจะหลุดหรือเปล่าครับผมแป๊บนึงผมไม่ได้แอคแท็กผมนะโอเค นี่โอเคแล้วเป็นส่วนของเอออุชิฮะผม เนี่ย เรามีส่งชาลิงกันนะผมคนดู ชาลิงกันเป็นไงฟึบโอเคเราก็จะมา ดูกันเลยครับผมว่ามีอะไรบ้างครับผมแล้วก็จะมีส่วนของ sexy jutsu ด้วยผม คนดูน่าจะชอบผมรับป่ะรับป่ะโอเคเรามาดูกันเลยดีกว่าผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมก็อันแรกนะครับผมเป็นส่วนของเออส่วนของ เออแบบแบบนึงขอเอาออกมาก่อนนะผมโอเคเราจะรีวิวแบบเออแบบเร็วๆเลยผมผมอาจจะไม่ได้รีวิวหมดครับผมเพราะมันเนื่องจากมันเยอะมากครับผมแล้วก็ ก็ไม่มีอะไรหรอกเออ โอเคถ้าอยากถ้าอยากเล่นผมก็จะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมโอเคลองใส่แบบนี้ดิว่ามันใส่ได้หรือเปล่าครับผม นี่ครับผมนี่ก็เป็นส่วนของเออนะนี่มันน่าจะเป็นของใครวะมาดาระครับผมโอเคของซูซานโอครับผมเฮ้ย อย่ามายุ่งดิเออไปไกล โอเคเวลาใส่ก็ให้เรากดค้างผมนี่เราก็กลายเป็นส่วนของซูซานโอเป็นเอ้ยเราเรียกซูซานโอมาเป็นที่เรียบร้อยครับผมคนดูนี่ โหตีแรงมากครับผมคนดูถ้า โอ้ กด ปีดไปกดออกอีกโอเคคนดูก็มาเลยนะครับผมดู โอเคผมก็จะถอดออกก่อนนะครับผมโอเคนะ คือมันจะหลุดเอานะครับผม โอเคผมมาสรุปไปครับผมโซ่ของซูซานโอของอิทาชิครับผม นี่ ก็จะประมาณนี้ครับผมดูเป็นสุขของ ห้าดี ครับผมเนาะ เรามาดูแบบรายละเอียดผมแบบว่ามันชัดมากผมถึงว่ามันจะไม่ขยับก็ตามแล้วมันก็ล่องหนได้ด้วยครับผมนี่ โคตรเท่อะโอ้โหนึกว่าเอออุซบจมูกไม่ยังโด่งเลย ก็ส่วนของ นาโอริครับผมซูซานโอของนาโอริครับผมนี่ ประมาณนี้คนดูสามารถเดินเข้าไปใกล้ได้ด้วยนะครับผมเนาะ โอเคแล้วก็เป็นส่วนของชาลิงกันครับผม ชาลิงกัน นี่ เป็นไงคนดู ผมก็มีนะชีวิตจริงอะล้อเล่นล้อเล่นโอเคแล้วก็ซู ซูซานโอของ ตัวนี้ผมผมไม่รู้จักครับผมอีอีดาวอันนี้ผมไม่รู้จักผมใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์ได้ครับผมโอเค นี่เป็นสูตรธนูครับผมคล้ายๆของซาสึเกะเลยว่ะเออ ไม่ใช่ดิหรือใช่เออโอเคส่วนต่อไปของซาสึเกะครับผมนี่ ซาสึเกะมันไม่ได้ถืออ๋อโอเคซาสึเกะเป็นส่วนของ นี่มันคืออะไรวะตรงปีกซาสึเกะ <laughs> จำไม่ค่อยได้แล้วผมดูโอเคก็ประมาณนี้ครับผมส่วนของซาสึเกะครับผม โอเคส่วนต่อไปเป็นส่วนของซูซานโอของ ฮาโกโรมะฮาโกโรโมะ ใครวะเออ นี่ผมไม่รู้จักครับผมโอเคแล้วก็ส่วนของโอบิโตะครับผมนี่ซูซานโอของโอบิโตะนั่นเองนะครับผมคุณดู โอเคต่อไปเป็นส่วนของ เออซูซานโอของบารู มีแต่ตัวที่ผมไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ครับผมคุณดูโอ้ เยอะมากอะ เอาจริงเยอะมากครับผมแล้วก็ส่วนของ บารูอีกแล้วครับผมอ๋อนี่มันร่างสี่นี่มันร่างร่างหนึ่งอ๋อโอเค บาร่างหนึ่งแล้วก็ส่วนของฟูกาคุครับผมนี่ แล้วก็ส่วนของเออมาดาระครับผมร่างสองครับผมนี่ แล้วก็ส่วนของเออชาลิงกันอีกแล้วครับผม เนตรวงแหวนนั่นเองครับผมโอเค แล้วก็ส่วนของนาโอริผมซานโอของนาโอริเลเวลสามผมนี่มีเลขบอกครับผมแล้วก็ส่วนของ เลเวลสามของอิดาระ อีดาเออนั่นแหละเออ แล้วก็ส่วนของชินชินนะผมนี่ โอเคคนดูส่วนของพวกอันนี้ผมก็ลองไปเล่นกันดูนะครับผมนี่ ประมาณนี้คนดูมันเยอะนะครับผม โทรศัพท์ผมไม่จะรับไม่ไหวแล้วนั่นแหละ นี่โอเค <laughs> เมื่อกี้ยังค้างเลยโอเค โอเคผมก็จะอยู่แบบแบบคร่าวๆผมแล้วก็มีส่วนของ sexy jutsu นี่ผม แม่งจะโดนแบนหรือเปล่านี่อันนี้คือผมกลัวสุดๆเลยนะเนี่ย ถ้าแม่งโดนคลิปผมโดนแบนนะ จะเป็นอะไรที่แม่งเออเสียอารมณ์มากๆเลยนี่ครับผมคนดูที่ไปส่ง sexy jutsu no what the fuck คนดูนี่มันอะไรครับเนี่ย เอ้ยมามา โอ้โหที่ไปส่ง sexy jutsu no ลูกมะพร้าวสองอันแม่งจะโดนแบนไหมเนี่ยแม่งเห็นสมดเลย กำเดาพุ่งแล้วผมตอนนี้เริ่มหมดตัวแล้วนะครับผมจังหวะนี้ โอ้โอเคนะครับผมโอเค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  เรามาดูอันต่อไปเลยนี่เป็นส่วนของฮุกะโอเคนี่เป็นส่วนของแคนฮุกะครับผมแล้วก็อุชิฮะแล้วก็อันนี้เป็นส่วนอะไร นี่น่าจะเป็นส่วนของอัปเกรดอะไรสักอย่างครับผมโอเคนะครับผมโอเค แล้วมีอะไรอีกไหมอะ ฮุกะโอเคแคนฮุกะ ชิมโบฮุกะ ฟึบ มีอะไรไหม โอเคน่าจะเป็นส่งเนตรวงเวทนะผมโอเคเอ้ยไม่ใช่เนตรวงแหวน เนตรเนตรสีขาวเนตรนารี <laughs> เออเนตรนารีเฉยเลย มันโทคาระฟึบฟึบอุชิฮะ โอเค เลสซีเลสซีคาถาฟึบ หูตัวอะไรอะ ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ครับผม โอเคเรามาลองดูกันนี้ว่ามันส่งอะไรเนี่ย ฟึบ หู คืออะไรอะคุณดู อ๋อนี่ตัวที่มันชิงเอาวิญญาณไปใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่แล้วผมเดานะผมโอเค โอเคโกเลมโปกิครับผมนี่ ส่งโกเลมผมนี่จะมีส่งเนตรวงแหวนด้วยวะเฮ้ยอู้ เท่มากคนดูโอเคอาคาซุกิครับผมนี่ นี่ก็เป็นส่งเสื้ออาคาซุกิครับผมเสื้อของพวกกลุ่มเออนั่นแหละคุณดูเออ โอเคแล้วก็นี่เป็นส่งของชุดครับผมโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้เลย รู้สึกแม่งรีวิวอันนี้แล้วตื่นเต้นผิดๆยังไงก็ไม่รู้ครับผมแต่ผมชอบอันนี้สุดนะครับผมนี่เป็นส่วนของชุดอาคาซุกิครับผมใส่ดี ทำไมใส่ไม่ได้อ่ะอันนี้ออกไปสิ นี่ <laughs> อาคาซุกิว่ะเฮ้ยอ๋อชุดอย่างเท่คุณดูแล้วผมขอออกไปตรงนี้ก่อนละกันไปแล้วครับบ๊ายบาย ค้างนะครับผมเมื่อกี้คนดูไม่ได้ค้างผมกลัวมันหลุดนะครับผมคือเมื่อกี้ผมหลุดไปทีนึงนะครับผมเออโอเคแล้วมีอะไรอีกไหมอ่ะ โอเคอันนี้นะครับผมลองรีวิวดูซิว่ามีอะไรไหมโอเค อันแรก ฟึบ นี่ก็ประมาณนี้ครับผมอันนี้ได้ส่งเลเวลแรกครับผมเลเวลสาม นี่ เลเวลสามก็ประมาณนี้ครับผมส่วนของเลเวลห้า เนาะ เลเวลห้าครับผมแล้วก็เลเวลสี่ นี่ครับผม โหมันสามมัน ห้าดี ครับผมมันไม่ใช่ สามดี แล้วเนี่ย แล้วก็ส่งของอันนี้ผมนี่น่าจะเป็นส่งกาฮาระครับผมโอ้ กาฮาระครับผม เนี่ยเฮ้ยมันมีสองแบบว่ะ ไม่สี่แบบดิ โอเค โอ้มันมีแบบสี่แบบครับผม โอเคเรามาดูผสมของอันอื่นดิมีอะไรอีกไหม เออชาลิงกันครับผมอ๋อโอเคชาลิงกันก็ไม่มีอะไรมากครับผม ไม่ส่งของอีอิซุนะโอเคไม่ส่งอิซุนะครับผมแล้วก็ มาดาระไร บารู คร่าวๆประมาณนี้นะคนดู โอเคนะครับผมโอเคมีอะไรไหม ไม่มีแล้วนะครับผมอุ้ยมันไข่อะไรวะ ผมลองเอามารีวิวดูก่อนนะครับผม อันนี้มันจะหลุดเปล่าวะถ้าหลุดนี้ผมผมหัวผมขึ้นเลยเอ้ยเอ้ยนึกว่าหลุดนึกว่าหลุด โอเค โอเคน่าจะเป็นส่ง ซาวคาคุ ซาคาคุ ซูคาคุเออ เป็นทรงของพวกสัตว์หางครับผมนี่แล้วก็เป็นทรงของมาทา มาทาทาบิครับผมเป็นทรงของสัตว์สองหางใช่ไหมสองหางแล้วหนึ่งหางครับผม อุ้ยอันนี้มันไม่กล้าว่ะกลัวหลุด โอเคฟึบนี่เป็นทรงของพวกนินจาผมแล้วก็นี่ อันนี้มันล่องหนคนดูโอเค จะบั๊กครับผมโอเค เอาเป็นว่าคนดูผมก็คร่าวๆประมาณนี้กันเลยนะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบฝากกดไลค์กดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผมเอาลองไปเล่นกันดูนะครับผมก็ ประมาณนี้เลยโอเคครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม see you ครับผมบ๊ายบายครับ